สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม อี พี เจ็ดร้อยสามสิบ รับเงินตอนอายุ ห้าสิบห้า แล้วกลับเข้ามาทำงานใหม่ส่งประกันสังคมมาตราไหน น่าจะหมายถึงรับเงินกรณีชราภาพนะครับ ถ้าทำงานแล้วถูกบังคับว่าจะต้องเป็นผู้ประกันตน และถูกหักเงินจากค่าจ้าง และมีนายจ้างเป็นผู้ดำเนินการนำส่ง นั่นคือการเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ครับ จะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ เป็นมาตรา สามสิบเก้า ไปไม่ได้ เป็นมาตรา สี่สิบ ไปไม่ได้ เพราะสองตัวนั้น มันไม่ได้ผูกโยงกับการทำงาน และไม่ได้บังคับด้วย หมายความว่าถ้าคุณทำงาน สมมุติเป็นงานที่ไม่เข้าข่ายเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นะครับ คุณก็จะไม่ถูกบังคับให้เป็นมาตรา สามสิบเก้า หรือไม่ถูกบังคับให้เป็นมาตรา สี่สิบ ถ้าคุณถูกบังคับ แสดงว่าคนที่บังคับคุณน่ะเข้าใจผิดแล้ว จะไม่มีใครสามารถบังคับคุณให้เป็นมาตรา สามสิบเก้า หรือมาตรา สี่สิบ ได้ ถ้าคุณไม่สมัครใจสมัคร แต่ถ้าเป็นมาตรา สามสิบสาม เนี่ย คุณปฏิเสธไม่ได้ เพราะถ้าคุณปฏิเสธ ก็เท่ากับว่าคุณปฏิเสธการทำงานด้วย เพราะถ้าเข้าทำงานเป็นลูกจ้าง มีนายจ้าง คุณก็ต้องเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม นะครับ ดังนั้น ถ้ามันเกี่ยวโยงกับการทำงาน เข้างานไปแล้ว แล้วถูกบังคับเป็นผู้ประกันตน จะรับเงินชราภาพมาแล้วจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม ถ้าถูกบังคับเป็นผู้ประกันตน นั่นคือผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับ และขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ